สวัสดีค่ะแม่บ้านไทยในต่างแดนนะคะวันนี้ะจะไปดูโซฟีแข่งกีฬานะคะเข้าจัดที่โรงเรียนค่ะประมาณ10บโมงเช้าใกล้แล้วค่ะอีก15นาทีแล้วจะเดินไปโชคดีหน่อยบ้านใกล้โรงเรียนเดี๋ยวจะลงบรรยากาศนะคะว่าโซฟีจะิงเก่งแค่ไหนนะคะ โซฟีนะโซที่ <laughs> 3านะ Okay. <laughs>